สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราก็มาถึงวันที่ สามสิบ กันแล้วในซีรีส์ สี่สิบ วันรับการฟื้นฟูสู่ความบริบูรณ์ เมื่อวานเราก็คุยกันเรื่องความบริสุทธิ์ ที่ไม่ใช่การพยายามทำตัวโฮลี่ แต่คือการยอมให้พระเจ้าซักฟอกชำระจิตใจภายในนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาถึงฮักกัยบทที่สองข้อสิบสี่ ผมจะอ่านช้าๆนะครับ ฮักกัยจึงตอบว่า พระยาเวห์ตรัสว่า ในสายตาของเรา ประชาชนพวกนี้ก็เป็นอย่างนั้น ชนชาตินี้ก็เป็นอย่างนั้น และผลงานทุกอย่าง ที่มือพวกเขาทำก็เป็นอย่างนั้น และสิ่งที่พวกเขาถวายบูชาที่นั่น ก็เป็นมลทิน พี่น้องที่รักครับ ข้อนี้ฮักกัยก็กำลังพูดกับชนชาติอิสราเอลซึ่งภายนอกดูเหมือนจะกลับใจมาหาพระเจ้าแล้ว เพราะว่าพวกเขาก็กลับมาสร้างพระวิหาร กลับมาถวาย กลับมาทำกิจกรรมฝ่ายวิญญาณอีกครั้ง แต่พระเจ้ากลับตรัสว่าชนชาตินี้ ยังเป็นมลทิน นี่ก็ไม่ใช่คำพูดแรงเพราะพระเจ้าโกรธนะครับ แต่เป็นคำพูดเตือนตรงๆ เพราะพระเจ้ารักพวกเขาและไม่อยากให้พวกเขายังติดกับดักความไม่บริสุทธิ์ภายในจิตใจนะครับ พระองค์ชี้ให้เห็นว่า ถ้าคนทำอะไรด้วยใจที่มีมลทิน หรือด้านชาต่อความบาปต่อให้เขากำลังสร้างพระวิหารที่ดูยิ่งใหญ่ใหญ่โตอลังการ หรือต่อให้นำทรัพย์สินเงินทองนำของมาถวายมากมาย ผลงานเหล่านี้ก็กลายเป็นมลทินไปด้วยนะครับในสายตาพระเจ้า เพราะมลทินมันออกมาจากไหนครับ มันออกมาจากใจแล้วไปสู่การกระทำไงล่ะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ผมได้รับก็คือพระเจ้าไม่ได้มองที่ปริมาณของผลงานนะครับแต่มองที่ท่าทีในการทำงานนั้น พระวิญญาณทำให้ผมระลึกได้ถึงสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามที่กล่าวว่า จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ แล้วพระวิญญาณก็สอนผมว่า ถ้าใจของเจ้าไม่สะอาด สิ่งที่ไหลออกมาเป็นคำพูดเป็นการกระทำก็ไม่สะอาดมีมลทินตามไปด้วย การรักษาใจของเจ้าจึงสำคัญกว่าการพยายามควบคุมพฤติกรรมการกระทำของเจ้า พี่น้องที่รักครับ เรมาข้อนี้ผมก็เคยได้รับหลายครั้ง แต่ผมกลับไม่เอ่อเข้าใจนักหรือเข้าใจผิด แล้วก็ทำให้ทำผิดวิธี คือผมก็มักจะพยายามทำด้วยกำลังตัวเอง เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไว ผมก็พยายามทำด้วยกำลังตัวเองนะครับ คือพยายามควบคุมใจตัวเอง ไม่ให้เป็นมลทินไม่ให้มีบาป ซึ่งมันก็ยากมาก แล้วก็ฝืนใจตลอดเวลาด้วย จนกระทั่งในช่วง ล็อกดาวน์โควิดหลายปี พระเจ้าจึงได้ค่อยๆสอนผมทีละขั้นว่า จุดเริ่มต้นมันไม่ใช่การพยายามควบคุมตัวเอง ไม่ให้ทำบาป ฝืนตัวเอง ไม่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  ไม่ใช่วิธีฝืนตัวเอง เพราะถ้าฝืนตัวเองไม่ให้ทำบาป ก็กำลังกลายเป็นคนเคร่งศาสนานะครับ แล้วจะต้องทำอย่างไร จึงจะรักษาใจด้วยความระวังระไวรอบด้านได้ โดยไม่พยายามฝืนควบคุมตัวเองที่จะไม่ทำบาป แล้วก็ไม่ต้องกลายเป็นคนเคร่งศาสนา นี่เป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดของคริสเตียนนะครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ คุณก็จะกลายเป็นเหมือนชาวพุทธ หรือคนนับถือศาสนาอื่นๆทุกศาสนาทั่วโลกเลยนะครับ คุณจะเข้าไม่ถึงข่าวประเสริฐเลย ในเวลานั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมระลึกได้ถึง สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อเจ็ดที่กล่าวว่า เพราะพระวิญญาณ ที่พระเจ้าประทานให้แก่เรานั้น ไม่ได้ทำให้เราขลาดกลัว แต่พระองค์ประทานฤทธิเดชความรักและการบังคับตนให้แก่เรา เห็นไหมครับพี่น้อง ในข้อนี้พระวิญญาณของพระเจ้าที่ได้เข้ามาอยู่ในตัวคริสเตียนเราแล้ว พระองค์ได้ประทานอะไรให้แก่เราบ้างครับ ข้อแรกก็คือฤทธิเดช ฤทธิเดชนี้คนอย่าเพิ่งไปคิดถึงแต่เรื่องการอัศจรรย์ขับผีรักษาโรคเท่านั้นนะครับ แต่ฤทธิเดชในที่นี้หมายถึงการมีพลังครับ เหมือนได้รับการชาร์จแบต ทำให้เราไม่ถูกความหวาดกลัว ความท้อแท้สิ้นหวังซึมเศร้า หรือความอายมาครอบงำเราอีกต่อไป ฤทธิเดชของพระวิญญาณจะขับไล่ ความรู้สึกเหล่านี้ออกไปนะครับ ข้อสองก็คือความรัก ความรักในที่นี้ไม่ใช่ความรักแบบมนุษย์ที่มีเงื่อนไข แต่เป็นความรักแบบพระเจ้าที่ไม่มีเงื่อนไข คล้ายๆที่คุณรักพ่อแม่หรือรักลูกนั่นเองล่ะครับ เป็นความรักที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรตอบแทน แล้วคุณก็ไม่ใช่ฝืนบังคับตัวเองให้รักด้วยใช่ไหมครับ คุณไม่ต้องฝืนเลยในการที่คุณจะรักพ่อแม่หรือรักลูก มันออกมาเองอย่างเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ นั่นก็คือการประทานให้ที่มาจากพระเจ้านะครับ ข้อสามนี่แหละสำคัญที่สุดคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณก็จะประทานความสามารถในการรู้จักบังคับตนให้แก่พวกเราด้วยนะครับ ข้อนี้แหละครับที่ทำให้เราแตกต่างจากการนับถือศาสนาต่างๆ เพราะคนนับถือศาสนาไม่ว่าศาสนาไหน เขาจะต้องพยายามดิ้นรนที่จะทำตามกฎศาสนาด้วยกำลังตัวเอง จนกลายเป็นคนเคร่งศาสนา แต่สำหรับพวกเราคริสเตียนเราได้รับพระคุณก็คือพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาอยู่ในตัวเราและพระองค์เป็นผู้ประทานพลังให้แก่เราเพื่อจะควบคุมตัวเองได้เราจึงไม่ต้องควบคุมตัวเองด้วยการกัดฟัน แต่เราต้องทำอะไร เราก็ต้องฝึกฟังพระสุรเสียงและตัดสินใจเลือกที่จะเดินตามพระวิญญาณ และเมื่อเราตัดสินใจเลือกเดินตามเสียงพระองค์พระวิญญาณที่อยู่ในตัวเราก็จะเป็นผู้ประทานพลังให้แก่เราครับ ดังนั้นเคล็ดลับการที่จะได้รับพลังในการควบคุมตัวเอง มันไม่ใช่มัวแต่ไปรับไฟอยู่นั่นแหละครับรับแล้วรับอีกไม่รู้จบ ต้องไปรับทุกสัปดาห์ไม่ไม่ไม่การเปลี่ยนแปลงของพวกเราไม่ได้เกิดจาก สิ่งภายนอกเข้ามาเปลี่ยนภายในเราแต่เกิดจากการที่เราได้รับการเปลี่ยนแปลงข้างในโดยพระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรานะครับ คือมันเริ่มต้นจากไหน มันจะต้องเริ่มต้นจากการที่คุณจะต้องรู้ทันความคิดก่อนนะครับ คือคุณลองสังเกตตัวเองนะครับเวลาคุณคิดถึงเจ้าหนี้จะทวงหนี้จะยึดบ้านยึดรถหรือเวลาธุรกิจเงียบเหงาลูกค้าน้อยรายได้น้อยไม่พอค่าใช้จ่ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณก็จะหวาดกลัวไงล่ะครับ แล้วเจ้าความหวาดกลัวมันทำให้เกิดอะไรขึ้น มันก็จะทำให้คุณขยายความคิดจินตนาการไปในทางลบๆมากขึ้นไปอีก แล้วในที่สุดเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะหมดเรี่ยวหมดแรงหมดพลัง หดหู่ห่อเหี่ยวท้อแท้ซึมเศร้าไงล่ะครับ แต่ว่า ถ้าคุณรู้ทันความคิดลบๆที่จู่โจมเข้ามา พอมันเริ่มมีความคิดอะไรลบๆที่ปิ๊งแวบแล้วก็ทำให้คุณหวาดกลัวปั๊บแล้วคุณว่องไวที่จะรู้ทันมัน และคุณรีบเปลี่ยนเป็นการภาวนาพระสัญญาดีๆมากมายของพระเจ้าแทน ตอนนี้แหละครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณก็จะเริ่มทำงานพระองค์จะใช้พระคำพระเจ้าที่คุณภาวนานั้นมาเสริมกำลังให้แก่คุณในที่สุดคุณก็จะไม่หมดเรี่ยวหมดแรงไม่หมดพลังเพราะโดนความคิดลบๆโจมตี เนื่องจากความคิดลบๆนั้นก็ถูกปิดกั้นไปแล้วด้วยพระคำพระเจ้า มันไม่ได้แปลว่าความคิดลบๆจะไม่มาอีกแต่ มันจะไม่สามารถครอบงำจิตใจของคุณได้เหมือนเดิม และคุณก็จะมีพลังเข้มแข็งขึ้น ด้วยการประทานให้จากพระวิญญาณที่อยู่ในตัวคุณ แล้วพระองค์ก็จะทำให้คุณสามารถควบคุมบังคับตัวเองได้การควบคุมตัวเองนี้ไม่ใช่การฝืนกัดฟัน แต่เป็นการร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยการเลือกพระคำที่เป็นพระสัญญาดีๆทุกครั้งที่ความคิดเริ่มพาไปผิดทางนะครับ ในสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามที่กล่าวว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ นี่เป็นการฝึกเฝ้าดูความคิดนะครับ ตัวอย่างเช่นคล้ายๆคุณนั่งอยู่ริมถนนแล้วคุณก็เฝ้าดูว่ามีรถอะไรวิ่งผ่านไปมาบ้าง บางคันก็เป็นรถสปอร์ตสวยงามบางคันก็เป็นรถขนขยะส่งกลิ่นเหม็น การเฝ้าดูความคิดก็คือการดูว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ครับ เหมือนที่ผมแบ่งปันมาตลอดว่าขณะเฝ้าเดี่ยวผมก็จะนั่งนิ่งๆจิบกาแฟแล้วก็เฝ้าดูความคิดที่ผุดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจคิด เมื่อผมเห็นความคิดนั้นแล้ว ก็แปลว่าผมเริ่มรู้ทันความคิดตัวเองแล้วไงล่ะครับ เมื่อรู้ทันแล้วจึงจะสามารถรักษาใจด้วยความระวังระไวรอบด้านได้ ดังนั้นมันเริ่มที่คุณจะต้องฝึกทักษะที่จะรู้ทันความคิดของคุณก่อนนะครับ เพราะใจคุณเป็นอย่างไร ความคิดคุณก็จะเป็นอย่างนั้น ความคิดที่ผุดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจคิด มันเป็นตัวบ่งบอกว่าจิตใจภายในของคุณเป็นอย่างไร ถ้าความคิดนั้นไม่สะอาดบริสุทธิ์ คล้ายๆรถขนขยะส่งกลิ่นเหม็น มันก็แสดงว่าใจคุณไม่สะอาดบริสุทธิ์ ความคิด ที่ผุดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจคิด มันสะท้อนสภาพจิตใจในช่วงนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า คุณเป็นคนชั่ว ตลอดเวลานะครับ เพราะใจของคนเรา ทุกคนนี้ก็ล้วนกำลังอยู่ในกระบวนการ รับการชำระให้บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆทุกวันตลอดชีวิตเรานะครับ พระคัมภีร์กล่าวว่าชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ ดังนั้นถ้าความคิดไม่สะอาดบริสุทธิ์ มันก็ส่งผลต่อพฤติกรรมการกระทำก็จะไม่สะอาดมีมลทินไปด้วยอย่างอัตโนมัติครับ ดังนั้นทางแก้ไม่ใช่ไปแก้ที่พฤติกรรม เพราะว่ามันเป็นแค่ปลายเหตุ แต่จะต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ ก็คือการระวังระวังระวังระวัยใจของเรารอบด้าน เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ และวิธีระวังระวัยใจรอบด้านนั้นทำได้ไม่ยากเลย คือถ้าคุณรู้เคล็ดลับวิธีรู้ทันความคิดที่ปิ๊งแวบขึ้นมาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจคิด เเพราะเจ้าความคิดที่ผุดขึ้นมาเอง แล้วคุณไม่รู้ทันว่ามันเป็นความคิดสะอาดหรือความคิดสกปรก คุณก็จะขับเคลื่อนพฤติกรรมการกระทำของคุณเป็นไปตามนั้นโดยไม่รู้ตัว คล้ายๆระบบ autopilot ของเครื่องบินเลยล่ะครับ autopilot คือคุณปล่อยให้พฤติกรรมการกระทำของคุณไหลไปตามความคิดที่ผุดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละครับ ดังนั้นถ้า คุณ จะควบคุมเครื่องบินไม่ให้ไหลไปตามระบบ autopilot คุณต้องเปลี่ยนมาเป็นโหมด manual โหมด manual ของคริสเตียนไม่ใช่การบังคับเครื่องบินด้วยกำลังตัวเอง แต่คือการให้พระวิญญาณเป็นนักบิน แล้วเราก็เป็นผู้ร่วมตัดสินใจกับพระองค์ แล้วเราก็จะได้ไม่ไหลไปตามความคิดที่ผุดขึ้นมาเอง โดยไม่รู้ทันมันนะครับ พี่น้องที่รักทักษะที่ผมได้รับในช่วงล็อกดาวน์โควิด คือสิ่งที่ผมเรียกว่าหูฝ่ายวิญญาณเปิด ซึ่งแท้จริงแล้ว คือการเริ่มรู้ทันความคิดของตัวเอง เพราะการรู้ทันความคิดก็คือการได้ยินเสียงภายในของเรา และเมื่อผมใช้เวลาตะลุยอ่านพระคัมภีร์อย่างต่อเนื่องหลายปี พระวิญญาณก็ทรงใช้พระวจนะเป็นมาตรฐานให้ผมแยกแยะได้ว่าความคิดใดสอดคล้องกับพระเจ้า และความคิดใดไม่ใช่ความคิดที่มาจากพระเจ้า จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์สันติสุขและความรัก คือความคิดที่มาจากพระเจ้านะครับ ส่วนความคิดที่ไม่ได้มาจากพระองค์ ก็จะนำไปสู่มลทิน ความร้อนรน และการแยกห่างพระเจ้า เมื่อผมเริ่มไวต่อเสียงของพระวิญญาณมากขึ้น ความสัมพันธ์กับพระเจ้าก็สนิทสนมลึกซึ้งตามมาด้วยมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อความคิดเริ่มสะอาดบริสุทธิ์ขึ้น ซึ่งเปรียบเสมือนต้นน้ำที่สะอาด พฤติกรรมที่เป็นปลายน้ำก็เริ่มสะอาดตามไปด้วยอย่างเป็นธรรมชาติ ความไวต่อเสียงของพระวิญญาณเป็นสิ่งที่เติบโตขึ้นได้นะครับ อย่าด่วนท้อใจ คือยิ่งถ้าคุณใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้ามากๆ คุณก็จะยิ่งได้ยินเสียงพระองค์ชัดขึ้น แยกแยะได้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ มันก็เหมือนที่พระเยซูกล่าวว่า แกะของเราย่อมคุ้นเคยกับเสียงของเรา พี่น้องครับคำว่าอย่างเป็นธรรมชาติสำหรับผมมันก็หมายถึงดำเนินชีวิตโดยไม่ฝืน ไม่กดดันตัวเอง และไม่เคร่งเครียดแบบ คนเคร่งศาสนานะครับ แต่เป็นการยอมให้พระวิญญาณชำระใจไปทีละนิดทีละนิดในแต่ละวัน ผลก็คือการทำบาปลดน้อยลงไปโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะว่าผมเก่งขึ้นนะครับ แต่เพราะผม ไวต่อการรู้ทันความคิด ไวต่อเสียงเตือนของพระวิญญาณมากขึ้น และสามารถกลับใจได้เร็วกว่าเดิม แตกต่างจากชีวิตก่อนโควิดอย่างสิ้นเชิง สิ่งนี้เองที่ทำให้ผมมีสันติสุขในความสัมพันธ์กับพระเจ้าทุกๆวันเลยครับ พี่น้องที่รักครับ ในช่วงก่อนล็อกดาวน์โควิด ผมก็ทุ่มเททำธุรกิจการงาน เพราะว่าหวังอยากจะรวยเร็วๆนะครับ พร้อมๆไปกับผมก็ทุ่มเทรับใช้พระเจ้าด้วยนะครับ ผมเข้ารับการสร้างสาวกอย่างเข้มข้น ทำกิจกรรมทุกอย่างแบบมีวินัยสุดๆ ราวกับทหารเลยนะครับ คือเอ่อตามกระบวนการสร้างสาวกนั้น ผมจะต้องอ่านพระคัมภีร์วันละสี่บท และก็ต้องส่งการบ้านเฝ้าเดี่ยวทุกวันด้วย ผมจะต้องเข้ากลุ่มเซลล์ผู้นำอย่างเข้มงวด เพื่อจะไปนำกลุ่มเซลล์ของตัวเอง และจะต้องประกาศให้ได้วันละสามคนตามเป้าหมาย และจะต้องตื้อให้คนที่รับเชื่อแล้วไปโบสถ์และจะต้องพาเขาเข้าค่ายตามระบบด้วย มิฉะนั้นจะไม่ได้คะแนน ก็เรียกว่าสอบตกไงล่ะครับ ดังนั้นผมจึง <laughs> รับใช้พระเจ้าด้วยท่าทีแบบนักศึกษาที่กลัวสอบตก มิฉะนั้นจะถูกรีไทร์ ผมรับใช้ด้วยการถูกสอนว่าต้องทุ่มเทรับใช้พระเจ้าสุดๆ โดยไม่ต้องสนใจธุรกิจหรือครอบครัว เพราะพระเจ้าจะมาช่วยดูแลธุรกิจให้ผมเอง ถ้าผมสุดๆกับพระองค์ ซึ่งเวลานั้นมันทำให้ผมรู้สึกว่าการเป็นคริสเตียนนี่มันเป็นภาระหนักจริงๆเลย และก็รู้สึกแห้งแล้งไม่มีสันติสุขเลยครับ โอ้ พี่น้องที่รักครับ นี่ถ้าผมไม่โดนล็อกดาวน์โควิด ผมก็คงเอาแนวทางวิธีปฏิบัติและท่าทีการรับใช้พระเจ้าแบบนี้ไปถ่ายทอดต่อให้กับลูกเซลล์ของผมต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น แล้วก็ไปสร้างแรงกดดันที่เคร่งเครียดเป็นภาระหนักให้กับน้องๆรุ่นต่อไปอีกเป็นทอดๆด้วย <laughs> แต่ขอบคุณพระเจ้า พระองค์ก็เมตตาสงสารผมและพี่น้องคริสเตียนอีกหลายๆคนที่กำลังไปผิดทาง จึงอนุญาตให้เกิดล็อกดาวน์โควิด เพื่อหยุดกิจกรรมทุกอย่างลง ให้เงียบสงบลง แล้วจะได้เอาเวลามาพัฒนาความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระองค์แทน จนฟังพระสุรเสียงได้ จนเข้าใจแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์ได้ แล้วจึงค่อยออกไปทุ่มเทรับใช้ใหม่ คราวนี้ก็รับใช้ด้วยแนวทางและท่าทีใหม่ เป็นวิหารหลังใหม่ที่พระเจ้าพอพระทัยครับ วิหารหลังใหม่ไม่ใช่ พยายามทำผลงานให้มากกว่าเดิม ซึ่งมันก็ยังมีมลทิน เพราะทำด้วยท่าทีผิดๆ แต่วิหารหลังใหม่คือทำด้วยใจที่ถูกชำระให้บริสุทธิ์แล้วต่างหากนะครับ ผมจะแบ่งปันเรื่องนี้อย่างเจาะลึกในหลักสูตรฮักกัยนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าเรียนหลักสูตรนี้ และถ้าคุณสนใจก็ขอเชิญสมัครได้เลย เรียนฟรีครับ โดยแอดไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Big Miracle ถ้าสะกดไม่ถูกก็ดูหน้าปกคลิปนี้นะครับ แล้วก็ทักมาแจ้งความประสงค์ ผมก็จะส่งแบบฟอร์มออนไลน์ไปให้ลงทะเบียน รีบหน่อยนะครับ เกือบจะ หกสิบ คนแล้ว ผมใกล้จะปิดรับสมัครแล้วนะครับ พี่น้องที่รักครับ วิหารที่มีมลทิน ไม่ได้เกิดจากความคิดลามกหรือบาปโจ่งแจ้งเท่านั้นนะครับ แต่ยังเกิดจากการพยายามทำดี พยายามรับใช้พระเจ้า พยายามทำสิ่งที่คิดว่าพระเจ้าพอพระทัย แต่ว่าทำด้วยท่าทีและแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้อง นี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะครับ และก็เป็นกับดักฝ่ายวิญญาณที่อันตรายที่สุดอย่างหนึ่ง ผมเห็นคริสเตียนหลายเอ่อคริสตจักรหลายแห่งเลยในประเทศไทยที่ยังสอนสมาชิกให้ทำแบบนี้อยู่ คือรับใช้ด้วยท่าทีที่ยังไม่ถูกต้องนะครับ ในสมัยของฮักกัย ชนชาติอิสราเอลก็ได้กลับใจและเริ่มลงมือสร้างพระวิหารของพระเจ้าอย่างขยันขันแข็ง คือพฤติกรรมภายนอกดูดี การรับใช้ดูจริงจัง ทุกอย่างเหมือนจะถูกต้องตามธรรมบัญญัติแล้ว แต่ว่าพระเจ้ากลับส่งฮักกัยมาเตือนว่าการรับใช้ของพวกเขายังเป็นมลทินอยู่ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ขยันทุ่มเทนะครับ แต่เพราะพวกเขาทำด้วยใจที่ไม่สะอาดบริสุทธิ์ นั่นหมายความว่า พฤติกรรมภายนอกอาจจะดูดี ผลงานอาจจะมีมาก กิจกรรมอาจจะแน่น แต่ถ้าหัวใจยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจะถูกลงโทษ ความอยากพิสูจน์ตัวเอง หรือความอยากจะได้บำเหน็จรางวัล หรือพยายามเอาใจพระเจ้าเพื่อแลกกับการอวยพร หรือความกดดันจากระบบของคริสตจักร หรือความพยายามจะทำให้ได้ตามความคาดหวังของผู้นำโบสถ์ ท่าทีรับใช้เหล่านี้ นับว่าเป็นมลทินในสายพระเนตรพระเจ้าครับ พี่น้องที่รักพระเจ้าไม่ได้มองที่ปริมาณของผลงาน แต่พระองค์มองที่ท่าทีของหัวใจในขณะทำงานนั้นนะครับ เพราะสำหรับพระองค์แล้ว วิหารที่พระองค์พอพระทัยไม่ใช่วิหารที่ใหญ่โตที่สุด แต่คือวิหารที่สะอาดที่สุดจากภายในจิตใจ ขอสรุปแบบแทงใจหนึ่งประโยคคือ ทำดีด้วยท่าทีผิดๆก็ยังเป็นมลทิน แต่ทำด้วยใจที่สะอาดแม้แต่เพียงเล็กน้อยพระเจ้าก็พอพระทัย เอาละครับถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกันให้คนตอบคำถามต่อไปนี้โดยอธิษฐานถามพระวิญญาณไปด้วยนะครับ คำถามข้อแรกก็คือวันนี้ สิ่งที่คุณกำลังทำเพื่อพระเจ้าหรือเพื่อคนอื่นๆนั้น คุณทำด้วยท่าทีแบบไหนในใจลึกๆเป็นเพราะความรักและความสนิทสนมกับพระองค์ หรือเป็นเพราะความกลัวถูกตำหนิ กลัวไม่ทำแล้วจะไม่ได้รับการอวยพร หรืออยากพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น หรือ ความกดดันจากระบบ หรือความคาดหวังของผู้นำคริสตจักร คุณทำด้วยท่าทีอะไรครับ คำถามข้อสองก็คือ มีการรับใช้หรือการทำดีด้านใดในชีวิตที่ภายนอกดูถูกต้อง แต่ภายในคุณกลับรู้สึกแห้งแล้งเหนื่อยล้า หรือไม่มีความชื่นชมยินดีไม่มีสันติสุขเลย มีหรือไม่อย่างไรอะไรบ้างครับ คำถามข้อสามก็คือ คุณกำลังพยายามควบคุมพฤติกรรมการกระทำของตัวเอง ซึ่งมันเป็นแค่ปลายน้ำ มากกว่าการยอมให้พระเจ้าชำระใจจากต้นน้ำหรือไม่อย่างไร วันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะหยุดพยายามฝืนทำดีหรือรับใช้ด้วยกำลังตัวเองด้วยเนื้อหนังตัวเองแล้วกลับมาเข้าสนิทกับพระเจ้าเพื่อให้เกิดผลไหลออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ พี่น้องครับในพันธสัญญาใหม่พระเยซูคริสต์ทรงย้ำเตือนเรื่องการเกิดผลที่มาจากใจภายในที่สะอาดว่า จงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทในท่านกิ่งจะออกผลเองไม่ได้นอกจากติดอยู่กับเถาฉันใดท่านทั้งหลายจะเกิดผลไม่ได้นอกจากเข้าสนิทกับเราฉันนั้นอยู่ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อสี่ ดังนั้นพี่น้องครับการสร้างวิหารหลังใหม่หมายถึงการพัฒนาชีวิตและธุรกิจของคุณถ้าทำด้วยใจที่ห่างเหินพระเจ้าหรือใจที่คุ้นชินกับบาปโดยไม่ยอมซักล้างงานนั้นก็เป็นเพียงแค่งานของเนื้อหนังที่ไม่มีสง่าราศีครับ แต่เมื่อเราเข้าสนิทและยอมให้พระเจ้าชำระใจงานทุกอย่างที่มือเราหยิบจับก็จะกลายเป็นความบริสุทธิ์และเป็นพระพรได้ครับ เมื่อเราได้ยินเสียงของพระองค์แล้วก็ให้เราตอบสนองกลับด้วยการพูดกลับไปหาพระองค์โดยอธิษฐานร่วมกันดังนี้นะครับ พระเจ้าที่รักวันนี้ลูกยอมรับความจริงต่อพระองค์ว่า ถ้าการรับใช้ที่ผ่านมาของลูกมีความกลัวแฝงอยู่ มีแรงกดดันมีความพยายามที่จะเอ่อเอาใจ พระองค์หรือมีความอยากพิสูจน์คุณค่าหรืออยากได้รับบำเหน็จรางวัล ลูกขอน้อมรับ น้อมนำท่าทีผิดๆทั้งหมดนี้มาวางลงต่อหน้าพระองค์ขอพระบิดาทรงชำระใจของลูกให้บริสุทธิ์ ไม่ใช่เพียงพฤติกรรมภายนอกแต่ขอทรงชำระแรงจูงใจข้างในขอทรงสร้างใจใหม่ที่สะอาดและอ่อนโยนรักพระองค์เพราะพระองค์เป็นพ่อที่แสนดีไม่ใช่เพราะใจที่อยากจะได้รางวัลจากพระองค์ พระเจ้าที่รักลูกขอยอมละแอกหนักที่พระองค์ไม่ได้มอบให้ และขอรับแอกของพระเยซูที่เบาอ่อนโยนและเต็มไปด้วยชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้การรับใช้ของลูกไหลออกจากความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับพ่อ ไม่ใช่ออกจากความกดดัน และขอให้ไหลออกจากใจที่ถูกชำระแล้ว ไม่ใช่จากการกลัวสอบตก ขอให้ชีวิตของลูกเป็นวิหารหลังใหม่ ที่อาจจะไม่ดูยิ่งใหญ่ในสายตามนุษย์ แต่สะอาดบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรพระเจ้า ลูกขอมอบทั้งชีวิต ทั้งการรับใช้และทั้งหัวใจไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ และขอเดินไปกับพระองค์ ทีละวันทีละก้าวด้วยความรักและสันติสุขในพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เอาละครับ พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางด้วยกันต่อในพระคัมภีร์ข้อถัดไป การฟื้นฟูจะเริ่มจากโลกภายในของเราก่อนนะครับ แล้วการฟื้นฟูภายนอกก็จะค่อยๆตามมา จนในที่สุดคุณก็จะกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ นำพระพรจากพระเจ้าไปสู่ผู้คนมากมายได้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ